สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจที่จะสร้างรายได้กับการติดโฆษณาลงในเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับผม ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสรายุทธนะครับตีเล็กนะครับผม ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่มีเว็บไซต์หรือบล็อกเป็นของตัวเองนะครับผมต้องการที่จะสร้างรายได้หรือทำเงินผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผม ต้องการ มีโฆษณานะครับไปติดในเว็บไซต์แล้วก็สร้างรายได้นะครับผมตอนนี้ผม ก็จะมา แนะนำวิธีการสมัคร popads นะครับผม เพื่อที่เราจะเอาโค้ดตรงโฆษณา Pop Under อันนี้นะครับไปติดในเว็บไซต์แล้วก็ทำเงินได้อย่างง่ายและรวดเร็ว ก็คือก่อนอื่นก็มา สมัครกันเลยครับผมตอนนี้เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า เว็บไซต์นะครับผม ใครที่สนใจที่จะสมัครนะครับผมใครที่ดู YouTube อยู่นะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมนะครับผม search หาเจอใน Google หรือ ช่องทางอื่นๆนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆ คลิกที่แบนเนอร์นะครับคลิกที่แบนเนอร์หรือว่าปุ่มลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนสมัคร popads นะครับผม มันก็จะมาหน้านี้ครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูล Account Detail นะครับผม ครับกรอกข้อมูลตามนี้เลยครับ ครับกรอก username นะครับที่เพื่อนๆต้องการตัวนี้ครับผม แล้วกรอกอีเมลที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือ เป็นอีเมลที่เพื่อนๆใช้ในปัจจุบันนะครับผม ครับ ก็คือเว็บ popads ก็คือมีข้อดีหลายอย่างนะครับผม สำหรับคนที่สร้างบล็อกนะครับผม เป็นเว็บ ที่เรา กระจายสื่อโฆษณานะครับผม ให้กับสมาชิกที่สมัครค้น รายจ่ายการตอบแทนนะครับผม popads จะจ่ายแบบ CPM นะครับผม1เหรียญถึง4เหรียญ ต่อ 1,000 ผู้เข้าชมนะครับ และก็ข้อดีตัวนี้ครับที่มี ผู้ที่เป็น Blogger นะครับผม Blogger มืออาชีพเลยนะครับผมชอบทำกันมากนะครับเพราะว่าเว็บนี้ เขารับทุกแนวครับผม ก็คือเว็บ 18 บวกอย่างนี้ก็ทำได้นะครับผมสมัครง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเหมือนเว็บเยนโกนะครับเยนโกที่เรารู้จักกันแล้วก็ AdSense นะครับสมัครยาก ก็คือ ถูกแบนได้ง่ายด้วยนะครับผม ตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ เราไม่ต้องติดแบนเนอร์นะครับผมแล้วก็เราก็ไม่ต้องรอให้คนมาคลิกโฆษณาครับ เพราะมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับผม แล้วก็มันจะ ขึ้นมาซ่อนอยู่ด้านหลังเว็บไซต์ของเราครับผม ทำให้ยอดวิวของเราไม่หายไปนะครับผมยอดวิวบล็อกของเราไม่ตกในอันดับ SEO นะครับผม สำหรับคนที่ทำ SEO ให้ติดอันดับ Google นะครับผมครับ ในการสมัครก็ให้เพื่อนๆกรอกตามนี้นะครับผม ก็คือ Popads เปิดมาก็พี่ชายผมนะครับผมที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับทำธุรกิจ GDI กับทีม 21 Millionaire นะครับผม ก็ บอก เล่าให้ฟังว่าตัวนี้ Popads ตัวนี้ก็เปิดมานานแล้ว บริษัทเปิดมา 9 ปีแล้วนะครับ ก็มั่นคงพอสมควรนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆสมัครตามนี้ครับ สมัครง่ายๆนะครับผมง่ายมาก ก็ลองดูครับ แต่ตรงนี้นะครับผมพอเลือกอีเมลเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับเลือกเป็นประเทศไทยครับผม country ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ให้เลือกตัวนี้ครับ Account Type นะครับผมก็ให้เลือกเป็น Publisher นะครับ Publisher ครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับผม แล้วก็ตั้ง Password ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Personal Detail ก็คือให้เรามากรอกข้อมูลส่วนตัวครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ครับผม ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็ ติ๊กตรง I am not robot นะครับ ว่าเราแสดงตัวตนว่าเราไม่ใช่ robot เราก็ติ๊กไป เมื่อเสร็จขั้นตอนก็ให้เพื่อนๆตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Register นะครับ กดปุ่ม Register ก็คือการสมัครเสร็จสิ้นก็ให้เพื่อนๆไปเช็คอีเมลได้เลยครับผม ครับ เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับเนี่ยอีเมลจะมาหน้าตาประมาณนี้ครับผม popads.net จะส่งมานะครับผมให้เรายืนยัน Account นะครับผมให้เรามา Active Account Activation นะครับผมก็ให้เรามาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้เลยครับ การสมัครก็จะเสร็จสิ้นครับผม ตอนนี้ครับ ก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ผมจะมาอธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ใครที่จะเอาโค้ดไปติดที่เว็บนะครับให้มันแสดงเพื่อที่สร้างรายได้ ก็ให้เรามาที่เมนูตัวนี้ครับเนี่ยเมนู 3 อันสังเกตนะครับ 3 อันตัวนี้เว็บไซต์ ก็คือ เว็บไซต์ที่เราสร้างแล้วครับ ที่เรา add ลงไปแล้วนะครับผมมันจะแสดงตัวนี้ หรือใครที่ยังสมัครเพิ่งสมัครสมาชิกใหม่ก็ให้มัน new เว็บไซต์ตัวนี้ครับผม คลิกเข้ามา เนี่ยครับ new website ก็คือ ให้เราตั้งชื่อเว็บไซต์นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ใส่โดเมนนะครับผมแล้วก็ description นี่ก็คือ keyword ของเราให้ตรงกันนะครับ ให้ตรงกับเว็บไซต์ของเราครับ แล้วก็ลองติ๊กตัวนี้ครับผมตามวิดีโอเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือการ add เว็บไซต์นะครับผมเพิ่มเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เพิ่มเว็บไซต์เข้าไปใน Popads นะครับผมเมื่อเพิ่มเว็บไซต์แล้วเราจะเอาโค้ดที่ไหนนะครับเนี่ยครับเมนูด้านนี้ครับเมนูด้านซ้าย Code Generator นะครับ Code Generator ตรงนี้เราก็ลองคลิกไปมันจะมาหน้านี้ครับ ให้เรากด generate code นะครับตัวนี้กดปุ่มสีส้มตัวนี้ แล้วเราก็นำโค้ดตรงนี้ไปติดนะครับ ไปติดที่เว็บไซต์ของเพื่อนๆได้เลย ส่วนวิธีการติดนะครับ ก็เมนูต่างๆก็ลองคลิกดูนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดโค้ดนะครับ วิธีการติดโค้ดก็ง่ายมากครับ เมื่อเรากด generate code เสร็จแล้วเราก็ copy โค้ดตัวนี้ไปนะครับผม ถ้าใครทำ Blogger นะครับ ใครที่เป็น Blogger เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเว็บตัวนี้คือเว็บคลิกโฆษณานะครับ ตัวนี้เป็นเว็บที่ดีที่สุดนะครับ เว็บคลิกที่ดีที่สุด ก็คือตอนนี้ผมทำอยู่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผมตามเนี่ยครับ ตามหน้าจอที่ขึ้นมาได้เลยครับผม Traffic Monsoon ตัวนี้นะครับ ครับผมการติดโค้ดก็คือให้เรามาที่แม่แบบนะครับผมของ Blogger นะครับของ Blogger ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็เข้าไปแก้ไข HTML ครับ ครับผม ตัวนี้ผมติดไว้แล้วนะครับผมตัวนี้ผมติดไว้แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดนะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเห็นเลยครับผมสังเกตด้านบน ดูโค้ด HTML ตรง head ครับผม ดูที่ head แล้วก็นำโค้ดของ Popads มาวางไว้ได้เลยครับ ใต้ตรงนี้ใต้สคริปต์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดบันทึก template ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ส่วนใครที่ทำบล็อกด้วย WordPress นะครับผมก็ง่ายๆครับผม ตอนนี้ให้เราเข้ามาที่เมนูด้านซ้ายครับ Appearance นะครับผม ตัวนี้ก็ให้เรา Editor ตรงนี้คลิกเลยนะครับ ตัวนี้เมื่อเราเข้ามาตัวนี้ให้ดูเราดูแถบเมนูด้านขวานะครับ เมนูด้านขวาด้านนี้ให้เราหาเมนูชื่อ head นะครับ head.php ตัวนี้ครับผม สังเกตให้เรามองด้านขวาครับผม <coughs> ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะครับ แล้วก็คลิกเลยครับ คลิกเข้าไปดูเนี่ยครับ ก็ให้เราเอาโค้ดตัวเมื่อกี้ครับ โค้ดของ Popads มาวางใต้ head เหมือนกันครับผม เหมือนกันกับของ Blogger เลยนะครับผม การวางโค้ดง่ายๆครับผม การแสดงผลจะเป็นแบบ Pop Under เนาะ ผมก็บอกไว้ในต้นวิดีโอแล้วนะครับผม ครับผม ส่วนก็คือในข้อถัดไปนะครับผม ก็ เราก็จะมา ดูวิธีการ เนี่ยครับ การเบิกเงินถอนเงินจะ edit profile อะไรจะอยู่ตรงนี้เมนูง่ายๆครับก็ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับผม ก็สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับผมเพราะว่าเว็บนี้ทำง่ายครับผมก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็สร้างรายได้จากเว็บไซต์ของตัวเองได้เลยนะครับผม ก็คือไม่ยุ่งยาก เราสร้างเว็บใหม่มี UIP มีคนเข้าเว็บประมาณ 200-300 คนอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำเงิน ได้ครับผม ตอนนี้ เหมาะทั้ง Blogger มือใหม่แล้วก็ Blogger มืออาชีพครับผมตอนนี้ ครับ เดี๋ยวยังไงในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เว็บติดโฆษณาของเว็บอื่นนะครับผมที่ทำรายได้เยอะเหมือนกันกับเว็บนี้นะครับผมก็จะทำวิดีโอมา แนะนำอีกนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ถูกใจกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะได้ทำวิดีโอดีๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ